แปลง 10 ไร่ของนายกยาวนะครับ ของน้ายาว จากที่ข้าวกำลังจะยืนต้นตาย ใช้ปุ๋ยเรดลาวา หว่านไปไร่ละ 2 ลูกนะครับ หลังจากนั้นฉีดด้วยกิ่งทอง ผ่านไป 10 วัน มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เขียวเลยครับ กลับมาฟื้น กลับมาเขียว ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับ แปลง 10 ไร่ของนายกยาวนะครับ ของน้ายาว จากที่ข้าวกำลังจะยืนต้นตาย ใช้ปุ๋ยเรดลาวา หว่านไปไร่ละ 2 ลูกนะครับ หลังจากนั้นฉีดด้วยกิ่งทอง ผ่านไป 10 วัน มาถ่ายคลิปให้ดูนะครับ เขียวเลยครับ กลับมาฟื้น กลับมาเขียว ข้าวเริ่มออกรวงแล้วครับ